กราบสวัสดีกันอีกเช่นเคยครับ กับอาจารย์มดรถแม็กคูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญครับผม เอามื้อนี้มีรถเข้าใหม่ครับ เป็น L เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะครับพี่น้อง เป็น L4508DIsp ครับ เครื่องดีเกียร์ดี คันนี้ครับมาพร้อมอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ ใบมีดผานโรตารี่ โรตารี่เป็น โรตารี่ตาช้างนะครับ สำหรับใบมีดอันนี้นะเป็นใบมีด FD184F ครับผม ผานเป็นผานเป่งจิ๋วครับผม เป็นผานเป่งจิ๋วเป็นผาน226ครับ ใบ22 6ใบ22 นิ้ว6ใบครับพี่น้อง เอา ลูกค้าท่านใดสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้ครับกับ อาจารย์มดรถแม็กคูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญครับพี่น้อง เครื่องดีนะครับคันนี้ เครื่องดีเกียร์ดีคัสซีสวยครับเพิ่นว่า ฉายาเพิ่น โอ้5406งวดว่างไหนนี่ครับพี่น้องงวดว่างไหนนี่ละ
พร้อมใช้งานครับคันนี้เขาไม่ครับ รถดีเครื่องดีคัสซีสวย เกียร์ดีครับ พร้อมใช้งานราคามิตรภาพ ครับ
ครับวันนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ค่าของบ้านครับพี่น้อง